แล้วไปกินนำกันพี่น้อง ไปไปไป วันนึ่งข้าวเหนียวพร้อม ลาบเป็ดกำลังฮ้อนๆ นี่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แล้ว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  ลาบเป็ดนะ ผักกับก็มีหมากมะระ มะเขือเด้อพี่น้อง แล้วก็มีผักอันนี้พร้อม แล้วก็สลัด มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเหนียวกันนึ่งเสร็จแล้วพี่น้อง ไปกินนำกัน มาเด้อ มาเด้อ Hello guys, I make some duck salad spicy with sticky rice. I go to eat now, my lunch time. Okay, follow me, guys. ติบบักใหญ่เลย มะเขือ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับวันต่างแดนเนาะ วันจะพาพี่น้องมากินลาบเป็ดพี่น้องนะ กำลังฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ แล้วก็มีข้าวเหนียวพร้อมเลยพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียววัน ติบบักใหญ่เลย มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเที่ยงวัน บักพริกพร้อมพี่น้องพุ้นนะ แล้วก็มีผักกับ มีผักสลัดเนาะพี่น้อง แล้วก็มี อันนี้คล้ายๆ คือผักอีหืนบ้านเฮานะพี่น้อง ผักกาดอีหืนเนาะ อันนี้ผักกาดอีหืนเมืองอังกฤษพี่น้อง กลิ่นออกเป็นหืนๆ คือบ้านเฮาแหละ แล้วก็มีหมากมะระเด้อพี่น้องพุ้น เฮ็ดเป็นชิ้นๆ ไว้ คือสิขมพี่น้อง แล้วก็มีมะเขือกับพี่น้องพุ้น มะเขือเฮา มาเด้อ มาเด้อ บ่ได้กินลาบเป็ดโดนแล้วพี่น้อง มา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  ข้าวเหนียวพี่น้อง หิวหิว หิวหิวพี่น้องมา อุ้ย ผักคือหลายพี่น้องบาดนี้ พุ้น ตัวใหญ่ๆ คือยัง <laughs> แซ่บพี่น้อง มะเขือ มะระพี่น้อง ขมอยู่พี่น้อง บ่หลาย วันลืมใส่เกลือ วันลืมเหมือนแช่อันหมากมะระใส่เกลือ แช่ใส่แต่น้ำเย็น เผ็ด แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ตอนนั้นวันลาบ วันบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเลยพี่น้อง ฟ้าวแฮง เขี่ยวเฮ็ดเขี่ยวแล้ว อยากกินข้าว ส่วนมื้อนี้เฮ็ดคลิปกินพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวเนาะ เปลี่ยนสลับกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาด วันออกไปซื้ออยู่ตลาดอาสตันเนาะ คือได้กินซะ ผักกาดอีหืนมันสิยังบ่น้อว่าซั่นเด้ พี่น้องเอ้ย วันก็ย่างไปเบิ่งที่อยู่ร้านเนาะ ยังแพ็คหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กิน Come guys, join with me. Eat with sticky rice. Very nice. แซ่บแฮงพี่น้อง มันบ่ได้กินหลายเดือนแล้ว ลาบเป็ด ผักก็มาเป็นสวน โอ้ แซ่บ ลาบแบบลาวๆ บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ วันว่าสิใส่ถั่วงอกจ้ะ บ่ได้ใส่จ้ะ <laughs> ใส่ถั่วงอกก็แซ่บแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง มา มา มันหิวข้าวพร้อม ลาบเป็ดก็แซ่บ ใส่ข้าวคั่วแซ่บๆ ซื้อมากินเด้อพี่น้อง ผักอันนี้แซ่บ เขาฮ้องผักอีหยังก็ว่าลืมภาษาอังกฤษ แรกๆ วันก็บ่เคยกินดอก ก็จะว่าเอาไปกินกับลาบแซ่บว่าซั่น อันนี้บ่ถูกเด้พี่น้อง แพง แต่ก็มันก็สดเด้ อันนี้คนอังกฤษปลูกเองเลยพี่น้อง เขือหวานๆ พี่น้อง เขือมันสด มาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้องแล้วฮ้องอีก มีแกงพร้อมนะ กระดูกเป็ด หูบน้ำมัน พริกหลายๆ พี่น้องเอ้ย พริกสดก็หลาย พริกแห้งก็ใส่ ใส่พริกป่นพร้อม ซาสิเผ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เวลาคือยาวแท้พี่น้อง วิดีโอคือยาวแล้ว บัดนี้สิได้เซากินละ คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง แซ่บ และพี่น้อง วันก็อิ่มเลยได้นี่ คลิปมันสิยาวนะ มันเท่าใดแล้วหั่น โอ้ 14 นาทีแล้วพี่น้อง วันก็กินเบิดหลายเติบเด้พี่น้อง ข้าวเหนียวก็เหลือหลาย เทิงฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่นี่แซ่บ วันเอาไว้กินอีกตอนเย็นเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง ไปกินเด้อ แซ่บหลาย Okay guys, I got to go now and see you next clip, next video and what I go to cooking again, yeah. และพี่น้อง วันก็ขอลาไปก่อนเด้อ เจอกับวันในคลิปหน้าว่าวันสิเฮ็ดหยังกินเนาะ สุดท้ายนี้วันก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง วันก็ขอลาไปก่อน แล้วก็วันก็ขอฝากซอย Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้วันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วันสิทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจเนาะ แล้วก็หมู่คู่เบิดทุกคน วันก็ขอลาไปก่อน เจอกับวันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สบายดี บาย